สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถสวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น NISSAN XTRAIL นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับชอบเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะครับก็เป็นคันนี้เลยนะครับ NISSAN XTRAIL นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์เนี่ยหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัวโคมไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟแบบ Daylight นะครับเป็นโคมไฟใสนะครับสภาพตัวโคมเนี่ยก็ยังสวยใสนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมกระจังหน้านะครับสวยงามเลย ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์เลยนะครับจากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลย สำหรับด้านท้ายนะครับตัวสภาพไฟท้ายนะครับก็สวยอย่างที่เห็นเลยนะครับตัวสภาพโคมนะครับเป็นโคมใสนะครับอ่าเราก็ซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าใสจริงๆนะครับตัวนี้ มีโลโก้ตัว X-Trail ด้านหลังนะครับสวยงามนะครับ แต่คันนี้นะครับตัวภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สำหรับภายในนะครับตัวภายในตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพปีกเบาะนะครับก็ไม่ได้มีการล้มทรุดตัวนะครับสภาพสวยนะครับ สำหรับตัวเบาะแถวกลางนะครับตัวเบาะนะครับก็กว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับตัวศีรษะนะครับสูงพอสมควรเลยนะครับนั่งแล้วมีความรู้สึกได้โปร่งนะครับมีตัวแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ cruise control นะครับ สามารถปรับเสียงเร่งเสียงนะครับปรับวิทยุได้นะครับตัวนี้ก็จะมีให้ครบๆเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลบอกเลยว่า เลขไมล์จัดว่าไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับปีแล้วนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับตัวเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจเช็คแล้วนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับตัวนี้ตัววิทยุนี่ก็จะเป็นตัววิทยุเดิมๆเลยนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับ ก็ตัวจอก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับมีโหมดต่างๆนะครับ ซี ดี นะครับ เนี่ยต่อ iPod ได้ด้วยนะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิได้อิสระซ้ายขวานะครับออปชั่นก็อยู่ในรถใหญ่ทั่วๆไปเลยนะครับเนี่ยแอร์อุณหภูมิแยกปรับอิสระได้นะครับตัวนี้ ตัวกล้องนะครับถึงจะเป็นจอเล็กขนาดนี้แต่กล้องก็ยังมีรอบคันนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ออปชั่นนี่ เยอะจริงๆนะครับไม่ได้หวงเลย X-Trail นี่ให้ออปชั่นมาเต็มๆจริงๆเนี่ยมองเห็นได้ชัดเลยรอบคันเลยนะครับตัวนี้ ตัวเกียร์ก็สามารถ change เกียร์เป็น กึ่งอัตโนมัติได้นะครับตัวนี้ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วก็สามารถเปิดเอาแอร์เข้ามานะครับ ให้ความเย็นได้นะครับสำหรับคนชอบทานของเย็นนะครับ ไม่อยากให้มันร้อนนะครับ เราก็สามารถเปิดเป่าได้ แอร์ก็จะมีตัววิทยุก็จะมีตัว ยู เอส บี เอ วี เอ็กซ์ นะครับ ติดอยู่นะครับ ก็สำหรับที่พูดพูดไปนะครับ ออปชันที่เห็นเห็นกันครบๆอย่างนี้ บอกได้เลยว่าราคาไม่ได้แพงเลยอย่างที่คิดครับ คันนี้นะครับ NISSAN XTRAIL นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ สำหรับราคานะครับเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถูกมากนะครับสำหรับออปชันเยอะขนาดนี้นะออปชันขนาดนี้นี่มันต้องแบบ ขึ้นล้านกว่าละ ตัวออปชันตัวแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาส่วนใหญ่ถึงจะเป็นค่ายอื่นเนี่ยก็อยู่ในรถราคาขนาดระดับล้านกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้สภาพแบบนี้นะครับ เลขไมล์ขนาดนี้ได้สีนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ครับผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ